บริษัทเรื่องดีไลท์จำกัดสื่อโฆษณาทุกรูปแบบ ร่วมกับเครื่องดื่มซาฟารีเอเนอร์จีดริงปีศาจอร่อยให้พลังงาน ภูมิใจนำเสนอ หัวหน้าสาวผู้นำทีมงานคอนเสิร์ตร่วมสมัย จากสายเลือดนักสู้ภูทรฝัก ก่อให้เกิดเป็นผลงานสื่อสายศิลป์ ผู้สร้างสรรค์ศิลปวัฒนธรรมให้คงอยู่คู่ธานี ศิลปินวงดอกคูณผู้เสียงแคน หลากหลายที่ท่านกำลังรู้จักเป็นประจำที่วงการไม่ห่างหาย ขอรอยยิ้มหวานประสานใจ เสียงปรบมือดังๆให้ ใหม่พัชรีเอากับแฟนครับ
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวกันไม่ได้ดอก
ผู้หญิงหลายผัวบ่แม่นคนสัวปานนั้นดอกเด้อ ขอเสียงพี่น้องชัยภูมิแน่ จุดดำตรงกลางหัวใจ มีไผสิหูแน่บ่ เป็นอย่างจึงเที่ยวมาลอ มาตัวกันอยู่บ่เศร้า หักไผก็ได้แค่เจ็บ อักเสบหัวใจพังหน้าอกจนให้บ้านสาบ้านเว้า ว่าเฮาเป็นคนบ่ดี ก็เคยมีอยู่ดอกความหัก ต้องเจ็บหนักรักคนใจร้าย เห็นน้องเป็นวัวเป็นควายบ่ลงโดนกันนาที ถึงยอมเพราะปากของเล่น หัวใจ เป็นแป้วทุกที กลายเป็นกุลสตรี ที่มี ประวัติติดตัว ผู้หญิงหลายผัวบ่แม่นคนสัวปานนั้นดอกเด้อเพียงแค่ผ่านทางก็เจอกับพวกผู้ชายที่บ่จริงใจ ถือคนเหยียดหยามมันเจ็บมันซ้ำจนหอดแค่ไหน หากย้อนเวลาคืนใดคือสิบ่มีภัยอยากให้เป็นแบบนี้ จุดดำตรงกลางหัวใจ อยากให้อายสวยโลกได้มอง บอกขออย่างหลายดอกน้อง ขอแค่หัวใจอาย ถ้า ว่ากล้า แค่น้องก็พอยินดี ผู้หญิงหลายผัว นี้พร้อมยกชี ให้อายคน เดียว ขอเสียงคนยังไม่เมาหน่อยค่ะ ขอเสียงทีมงานเจ้าภาพหน่อย ขอบคุณค่ะ รักมาช่วยกันร้องนะคะ ผู้หญิงหลายผัวบ่แม่นคนสัวปานนั้นดอกเด้อ เพียงแค่ผ่านผ่านก็เจอกับพวกผู้ชายที่บ่จริงใจ ถือคนเหยียดหยามมันเจ็บมันซ้ำจนหอดข้างใน หากย้อนเวลาคืนใดคือสิบ่มีภัยอยากให้เป็นแบบนี้ จุดดำตรงกลางหัวใจ อยากให้อายสอยโลกได้บอก บอกขออย่างหลายดอกน้อง ขอแค่หัวใจอายนี้ ถ้าหากว่ากล้ายืนยันสิหักแค่น้องก็พอยินดี ผู้หญิงหลายผัวคนนี้พร้อมยกชี ให้อายคน เดียว ผู้หญิงหลายผัวคนนี้ ทั้งชีวิตให้อายคน เดียว ขอบคุณค่ะ
เอาทั้งพ้นทั้งพ้น ทั้งพ้น
มีผัวเดียวมันไม่โก้มีเป็นโหลโก้จะตาย ในเมื่อหาผัวที่ดีไม่ได้ก็หาผัวใหม่ให้ใหญ่ยาวกว่าเดิม ขอเสียงคนมามีผัว บ่ยานผัว โสด มีผัวมาเทีย อันไหนกันแน่เลย
ขอเริ่มสงสัยเลยเรื่องหัวหน้า
จ้า
ขอเสียงคนบ่มีผัวกับห้องแต่ว่าขอเสียงคนบ่ยันผัวกันยังห้องคือเก่า
เออ นั่นแหละ
สรุปแล้วมันมีผัวหรือบ่มีผัวสิเนี่ย
มีผัวอยู่ห่างว่ามีผล
ย่านแมนอยู่
หน้าห้างว่ายานไผ่กันเนี่ย
เออ
เฮ้ยว่าเลี้ยงผัวป๋าไม่ได้เอามืออื่นก็ได้
โอ้ยกระแม่นแล้วแนวคนผู้งามเนาะ
เออ
ป้ามือนี่แล้วมือเงินหาผู้ไม่ได้ทันทีครับ
บอกกำเอาบักป๋ามือนี่ละ
เอาสิป้ากันให้ยังสันอ่ะ
ป๋ากันหาเลี้ยงกินเบียร์แซ่บๆ
เอาทำทาโสผิดกันเพราะได้กินเบียร์ โอ
สิป๋าไปแล้วเพื่อนสิมาเอาอยู่นี่แล้วก็เท่ากับเท่า
้
สวัสดีปีใหม่ค่ะ สิบนิ้วไม่พัชรีกับลงแถบตักพี่น้องเกษตรสมบูรณ์พี่น้องชัยภูมิสุภูสุคนสุกรรมสุภายบุญลายสายยาบุญหอนหย่อนเกี่ยวจังในเหี่ยวมาหาพอหาแม่ในมือนี้กราบขอบพระคุณไปยังทีมงานเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตที่ให้โอกาสลูกหลานทีมงานเด็กมาหมอบกบวนกำซืนและก็มาฉลองในงานสำคัญในวันนี้ ขออนุญาตเรียนเชิญทีมงานเจ้าภาพขึ้นด้านบนเวทีร่วมอวยพรร้องเพลง Happy Birthday วันนี้เป็นเมื่อวันเกิดเจ้าภาพพร้อม
วันเกิดพร้อม
แม่ใจใหญ่ใจสปอร์ตจ้างแม่พัชรีมาลอง Happy Birthday ให้พ่อ
โอ้ มาขับแท้
เรียนเชิญทีมงานเจ้าภาพด้านบนเวทีเลยนะคะ ย่างไปทั้งพุ่นก็ได้เด้อจ้าขึ้นทางนี้ก็ได้เด้อขึ้นได้เลยนะคะมีเค้กไหมคะ
กำลังมาครับเกียร์กำลังมา
ที่มาตาใส่มาชัยภูมิหมดที
บ่แล้ว
มาตาใส่
มาตะขอนแก่น
โอ้ ที่มันเป็นไก่ก็กูเนาะอย่างตั้งอย่างตั้งแพ้
แพ้ไม่ได้เนี่ย
อย่างตั้งแพ้ มีเค้กไหมคะด้านบนเวทีเลยเรียนเชิญทีมงานเจ้าภาพทุกๆท่านที่อยากร่วมอวยพรนะคะกับทีมงานเจ้าภาพของเราขึ้นด้านบนเวทีเลยขึ้นสู่ยอดเสาได้เลยค่ะ
เอาขึ้นสู่ยอดเสาที่ไหนเนาะ ขึ้นสู่เวทีสำหรับ
ขึ้นสู่เวที มาได้เลยว้าวขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ได้ทุกคนได้ทุกคน
ขอบคุณค่ะ
ได้ทุกคน
ขอบคุณค่ะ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 
ผู้ใดมาคืนผู้นั้นมาได้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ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 ขอบเอาไปอย่างดีแต่ ขอบคุณครับขอบคุณ ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับเอาจบแล้ว เปลี่ยนไม่แล้ว เปลี่ยนแบงค์แล้ว เปลี่ยนไม่แล้ว เปลี่ยนไม่แล้ว
เอา
เอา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 เดี๋ยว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  เออเออเดี๋ยว
แม่สุดสุดเลยไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ซุ่มโมนกคุมลี
แม่ยังนกคุมเลย
นกคุมมึงมันใจชุดเปียงก็นกคุม
ว้าวก็ได้หลายก็มูแต่สั่น
เอออย่าต่อคิ้วหลายปานนั้นอย่าต่อหลายเทียปานนั้น
ป้าป้าก็นี่กันขอบคุณค่ะผู้ใดมาลงก็ต้องให้มันเนอะ
เออ
โอ้ว่ามันใส่เงินมาเป็นไหม
ตายพ้นจากบ้านแขวงยันเคียงละลายละลายคนละ
ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณทีมงานขอบคุณป้าป๋าด้วย
นะครับทีมงานคณะเจ้าภาพของข้อมูลนี้ครับผม
ป้าเสียตังของเขา เค้กเอาเค้กเค้กเค้กอะไรเพิ่นแล้วเค้กอะไรเพิ่นแล้ว
มันลมโพดมันบ่ติดไฟ
มันล่มโพดป้าเอ้ยมันอยู่ทั้งเวทีมันก็ล่มแล้วเนาะ มาอ้าวมันล่มโพดมาตรงนี้ได้เลยค่ะเสียงประมือดังๆไอเสียตังของเอาแน่ นี่โอ้ยเครื่องรอใจดีนะคะนี่คือโฉมหน้าของผู้จัดงานผู้ที่จ้างไม่พัสลีมาให้พี่น้องเบิ่งกันแบบฟรีๆโดยไม่เสียตังค์จักบาท นี่เสียงประมือดังๆอีกรอบนะคะ วันนี้เนื่องในเป็นวันคล้ายวันเกิดของเสี่ยตั้มพอขออนุญาตร้อง Happy Birthday อวยพรวันเกิดให้เสี่ยตั้มด้วยนะคะอายุครบสิบแปดปีบริบูรณ์
แม่นบ่เดี๋ยวนี้
เอา แล้วก็เด็กน้อยแค่ฉัน
นี่
เออข่อยละว่าเป็นน้องข่อยแล้วแล้วเด็กน้อยแล้วหนาเด็กให้
เออวันสิบเจ็ดสิบแปดนี่แหละเนาะ
แมนแต่ว่าเบิ่งไปเบิ่งมาเราอาจจะไม่ได้หนาเด็กข่อยอาจจะเท่าก็ได้ เอ้า พี่น้องร้องซอยกันค่ะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ให้โชคดีสุขีวันเกิด สุขประเสริฐในหวังตั้งใจ ให้สุขสมดังฝันใฝ่ ให้สดใสทุกวันทุกคืนให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากเมดาเดือ คิดสิ่งใดจะร้องราบเรื่นอายุยืนโรคภัย Happy birthday to you. Hey hey Happy birthday to you. Hey hey Happy birthday Happy birthday. เนื่องในวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของเสี่ยตั้มนะคะหรือว่าคุณนคร อัครนิ ทิยานนท์นะคะขอให้มีความสุขมากๆร่ำรวยอยู่แล้วก็ขอให้รวยรวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปสุขีสุขขังสตังมีใช้นะคะทำกิจการที่อย่างอยู่ก็ขอให้เฮงเฮงตลอดปีและก็ตลอดไปลาบลื่นลาบลื่นเป็นมหาเศรษฐีพันล้านหมื่นล้านในทุกๆปีเด้อ Happy birthday to you มีความสุขมากๆนะคะ
Happy birthday to
อ่ะผู้ใดมีกล่องบอกมีกล่องขึ้นมาลูกมาเด็กๆมานั่งข้างหน้า เด็กๆนั่งข้างหน้าเลยร่วมถ่ายรูปเป็นสักขีพยานมาซุ่มนาแรงๆอะไรมางานวันเกิดเพิ่น
วันสันติ
เออ แป๊บซี่ อายิม เพิ่นบ่ได้จ้าง
แม่นติ
ฮะ
เอาบ่เป็นเพิ่นจ้างตัวที่น้อยติมื้อนี้
ตุ๊กติ๊กน้อยแล้วดังยังหยังนี่แล้วมีค่าโตต่างหากดิ
ที่
เออ
ศิลปินเดียว
ฮะค่าโตแพงบ่มาได้เจ๊ว่าค่าโตแพงบ่
อันเท่าไหร่ก็
มาได้โทรหาตุ๊กติ๊กน้อยกันเดี๋ยวฟังนะ
เอาโทรหาติเอาโทษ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 บังกันอ่ะ
ได้แล้วเจ๊แล้วสิเจ๊แล้วสิจ้างตุ๊กติ๊กน้อยแล้วขอโทรหาตุ๊กติ๊กน้อยมัน อันนี้ก็บ่รู้จักอีหยังละนอนหลับนอนหยัง เป็นหยังก็บ่รู้จักเหตุการณ์เหตุการณ์ เฮ้ย มึงคิดว่ามึงเป็นไผอยู่เนี่ย เห็นว่าพี่น้องมาถามว่าเจ้าบักหลวงบักหลาย
เออ
เป็นหยังก็บ่รู้จัก
อะไร จมมาแล้ว
สิมา ไหนยังอะพี่น้องแม่นว่าพี่น้อง เห็นว่าเจ๊แล้วอยากเห็นเจ๊แล้วอยากพอ เป็นหยังก็บ่มา
แล้วกี่เยอะใจว่าค่าตัวไปไหนแล้วถามว่าจักบาท
เออ แล้วทำมาจากบาทคาโตตุกตีนอน
เออ
มันมาลูกจับพวง
เป็นยังไง
เดี๋ยวก็จะโทษจัดการมันเอง
ไปสู่กันก็พญานันอยู่ข้างหนอง
มันมารับสายพวง มันอยู่ใส่บุเนี่ย
พูดข้างหนองพูด
ทางน้องใส่
พูด
มันเขาลาก
ผู้ใด เอาเจ้าเจ้าสิไปใจ เจ้าสิไปใจ เจ้าสิไปใจ
มึงยืนอยู่ห่างเปียงกันมึงสิมีชีวิตอยู่
เออเออ
มันแม่นมันได้ยินกูเว่าเบิดเลยติ
เจ้าไปเบิ้ง
มันแม่นแล้วได้ยินหลาเว่าเลยติ
เจ้าไปเบิ้งแน่นอนนะ
ได้จังบาท บ่เล่นบ่อีหลีหูจักในเด้อว่าหั่น
บ่คือบ่กันเก่งขึ้นตอนบางโชว์บ่ครับ
เก่งอยู่รับหลัง รับหลังนี่เก่งแห้งแต่ว่าตอนหน้าบ่กล้าเก่ง ย่านเขาไล่ออก
เออ
ตุกติงน้อย สวัสดีพี่น้องแม่ลูกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ฮะ ลาลับ ลับไปเออนอนกู
มักนอนคือว่าไปนอนโรงพยาบาลบุญ
มักนอน อันกันดีๆก็เลยตื่น เออบ่ต้องว่าดอกอาจารย์มาถอดเออเราไปหลายสวนของใหญ่สายของยืดเอ้าว่าเป็นการเสียเวลาในช่วงนี้พี่น้องพร้อมสิมวนไป
พร้อมแล้ว
พร้อมหรือยัง แต่ว่าทุกคนมันต้องได้พร้อมมันต้องได้ถ่ายรูป เจ้าภาพ เสียมาถ่ายรูปเจ้าก่อน
เอา
เสียกับพ่อมาคือมาตั้งไปที่อื่น
มา มาไม่ติ
มาไหม
เออมาอีก
เออมันเป็นการขาเวลาไปในตัว ชูบชูหลุดจักหมอลำหน่อยไปซะแล้ว แดดปะนี่ เรียนเชิญเสียตามกับซอสอบมาได้บอด้านบนเวทีทีมงานตามก็ขึ้นด้านบนเวทีได้เลยนะคะเราจะถ่ายรูปสาดลงไปข้างล่าง นี่เมาไทยนะเพราะว่ามาจากกรุงเทพ นี่ไปอยู่กรุงเทพโดน นี่เพิ่งกลับมาจากกรุงเทพเมื่อวานก่อน มาเสียนั่งตรงนี้เลยค่ะมาเด็กๆมาลูกมา มาพี่น้องชูมือสองสอง อันแขกผู้มีเกิบกับยกมือในเด้อนะเด้อ
มีเกียรติมีเกียรติ
เออมีเกียรติเสียงก็มาได้นั่งเก้าอี้ก็มูเสียมาเถิดเด้อ ชูมือกันสองสอง โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวขาสอบกัน ซอมาค่ะ เรียนเชิญซอด้วย เออนั่งขางติ๊งๆหน่อยก็ได้เดี๋ยวแม่บัสลีสินั่งขางเสียเอง เอา one two three four five six seven eight nine ten หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดได้ไม่รู้ได้ โอเค ขอให้พี่น้องเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพค่ะ
เออ บ่ทันรับอยู่
ดี หนึ่งวันตะเลียวเลียวเนาะ เอาว่าเป็นการเสียเวลาในช่วงนี้พาพี่น้องไปมวนไปยาวกันต่อกับคอนเสิร์ตไม่พัชรีค่ะ